สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามา วิเคราะห์กราฟกันหน่อยนะครับ ไม่ได้อัพนานเนาะเดี๋ยวทุกท่านจะ ลืม หมายว่าทุกท่านจะลืมกันเนาะก็เขาเรียกว่าอัพหน่อยแล้วกันนะครับโอเค วันนี้เราจะใช้ Harmonic Pattern นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคหลักในการที่จะใช้ในการวิเคราะห์กราฟ แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโซน นะครับโซนต่างๆ เรื่องของ liquidity อะไรเงี้ยเอามาใช้ให้หมดเลย แต่ว่าโดยหลักๆ base หลักจะอยู่ที่ harmonic pattern นะครับ โอเค เรามาดู DXY กันก่อนนะครับ DXY เนาะใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย นะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกเลยเนี่ย ก็มีอยู่ 2 วิธีก็คือ 1 หา demand หรือ supply นะครับที่อันนี้คือราคาปัจจุบันเนาะให้หา demand หรือ supply ที่อยู่ ถ้าข้างล่างก็คือ demand เนาะข้างบนก็คือ supply เนาะหา demand หรือ supply ที่อยู่ เขาเรียกว่าเหนือออกไปหรืออยู่ต่ำลงมานะครับเพื่อหาจังหวะในการเข้าเล่นเนาะอันนี้คือกรณีที่เราคิดอะไรไม่ออกเนาะ แต่ว่าอีกแบบหนึ่งนะครับคิดอะไรไม่ออกก็คือตี channel line เลย นะครับแบบนี้นะครับได้แล้วเนาะทีนี้ลองสังเกตครับว่า มันมีมุมอื่นที่สามารถตีได้อีกไหม อันนี้เป็นสังเกตนะครับ แบบนี้พอได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้มาดู 2 ชั่วโมงครับ อย่างเงี้ยเนี้ยตีได้ไหม เช่นนี้โอเคพอได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทิศทางหลักเนาะใน time frame ระดับ 4 ชั่วโมงก็ยังมองว่าเป็น down trend อยู่นะครับถ้าเราไม่ได้ตี channel line เนี่ยก็พอที่จะดูออกเนาะเนื่องจากราคามันทำ lower low นะครับก็ถ้าเป็น smart money concept ก็คือมีการเบรก นะครับเบรกโครงสร้างทำ low ลงมา ถูกไหม ครับใน time frame หลักก็ยังเป็น 4 ชั่วโมงอยู่ แต่ว่าในชุดย่อยนะครับ ชุดพวกนี้ยังเป็น up trend เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ย DXY เนี่ยยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้อยู่ นะครับโซนที่ DXY เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะทิ้งตัวลงเนี่ยอาจจะเป็นแนวประมาณนี้นะครับ ทำไมถึงเป็นตรงนี้ครับ ก็เพราะว่าตรงนี้ มันคืออะไรครับ มันคือ supply ที่มี imbalance ถูกไหมครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือตรงนี้เลย เป็น maximum เลย maximum zone เนาะ ก็คือเป็น supply ที่มี imbalance ถูกไหมครับ เนี่ย imbalance แล้วไม่พอครับ มันมี channel line ตัดผ่านด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโครงสร้างยังเป็น down trend อยู่นั่นเอง นะครับ เพราะเนี่ยสองแนวนี้น่าสนใจนะครับหมายว่าตัว DXY น่าจะกลับตัวลงที่บริเวณ2แนวนี้ ถ้าเราจะ sell นะ ถัดมาถ้าเราจะ buy ล่ะ ก็สามารถที่จะทำได้ครับ หมายถึงว่ามองว่ามันมีโอกาสขึ้นต่อเนาะ หมายถึงว่าถ้าเราจะเล่นเนาะมันมีบางคนที่เทรด DXY ด้วยนะครับก็คือ ตรงนี้เป็น demand ถูกไหมครับ เป็น demand ที่มี channel line วิ่งผ่าน ถูกไหมครับ โครงสร้างก็มีการยก high ชัดเจนถูกไหมครับ เนี่ยก็ buy ได้ ถูกไหมอ่ะถ้าเราดูชุดนี้นะครับ ดูตรงนี้นะ เราคิดว่ามันจะขึ้นต่อเนาะเราก็มาหา harmonic pattern เลยครับ บริเวณนี้มองเป็น QM ได้ไหม เนี่ยได้ไหมได้นะครับไหล่ซ้ายหัวราคาทำ หายหายเนาะโอเค ลองวัดดูครับ เช็คสัดส่วนนิดนึงว่าเป็น harmonic pattern ได้ไหมเนาะ ก็จากตัวอย่างนี้นะครับเนี่ยข้อมูลมันไม่เขาเรียกว่ามัน ไม่ครบ นะครับ เดี๋ยวรอให้ชุดนี้ครับ ย่อลงมา แบบลึกๆกว่านี้หน่อยนะครับ ให้มันเด้งลักษณะประมาณนี้ นะครับ เราถึงจะรู้ว่ามันเป็น harmonic pattern ไหม นะครับ แต่ถ้าให้เอาตอนนี้คือโซนไหนที่เขาเรียกว่า DXY มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นต่อเนี่ย ผมก็จะแนะนำว่าเนี่ยโซนนี้นะครับ เป็นโซนที่มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นต่อ นะครับมีโอกาสที่เด้งขึ้นต่อ channel line จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ อย่างที่บอกครับตัว channel line เนี่ยมันมี error นะครับ คือ error มันเกิดขึ้นได้ มันอยู่ที่ว่าท่านเนี่ยมอง time frame อะไรแล้วก็ตีมุมไหน อย่างเช่นเนี่ยผมเลือกพิจารณา สวิงอันนี้กับอันนี้เห็นไหมครับ เส้นมันก็จะได้อีกเส้นหนึ่ง แต่ถ้าผมพิจารณาตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหมครับ เส้นหรือว่าช่องหรือว่า channel หรือลู่เนี่ยมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง ครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมจะเลือกchannel line เนี่ย คือผมจะตีหลาย ๆ มุม แล้วก็ดูว่ามุมไหนมันสอดคล้องกับโซนนะครับ เพราะเนี่ย ความคือพอถ้าเราเรียงความสำคัญเนี่ยโซนจะมาก่อนโซนในที่นี้ นะครับก็จะมีทั้ง flip zone แล้วก็ demand supply zone imbalance ด้วย นะครับก็จะเห็นว่าบริเวณนี้เห็นไหมครับ มันเคยเป็น flip zone มาก่อน หรือเป็นเขาเรียกว่า ยังไงอะ ตรงนี้มันเคยเป็นแนวต้าน ถูกไหมพอราคาเบรกได้ปุ๊บกลายเป็นแนวรับ กลายเป็นรับ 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 เพราะฉะนั้นถ้ามันลงมาตรงนี้ปุ๊บน่าจะรับอยู่นะ ประมาณนี้มันเลยชื่อว่า flip zone ไงคือเปลี่ยนจากต้านเป็นรับ เปลี่ยนจากรับเป็นต้านเราเรียกว่า flip zone นะครับผมก็จะหามุมในการตี channel line ที่มันสอดคล้องกับโซนนะครับ บริเวณนี้ที่ผมตีเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นโซน แต่เขาเรียกว่าเป็นโซนที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันไม่มี imbalance แต่มันเป็น QM นะ มันเป็น QM ทุกคนเรียนมาเนาะ QM บริเวณนี้มันมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นได้ ถูกไหมครับ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นโซนที่ไม่มี imbalance นะ คือเป็นโซน ไม่ค่อยแข็งแรงอะ่ะ คือมันควรจะมี imbalance เป็นแท่งสวยๆขึ้นไป เนาะ แต่ตรงนี้ไม่มีครับ เราก็ใช้เงื่อนไขอื่น ก็คือโอเคเฮ้ยเป็น QM ตรงนี้มี Channel Line วิ่งผ่านตรงนี้เป็น Flip Zone ส่วนคุณภาพของโซนตรงนี้ไม่มี imbalance ก็ ช่างมัน อะไรประมาณนี้ครับนี่คือวิธีการเนาะคือท่านจะรอให้ทุกอย่างเนี่ยมันครบ คือแม้ครบองค์ประกอบในการเทรด100%เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ คือออเดอร์ท่านจะน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ใช้การให้คะแนนนะครับ ต้องไปดูว่าเงื่อนไขของเราเนี่ยแบบเต็มสูบเลยเนี่ยเงื่อนไขเรามีกี่อันนะสมมุติมี 8 เงื่อนไขอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามันตรงแค่ 5 อย่างเงี้ย เข้าได้ไหมอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปเช็คดู โอเคเนาะเพราะเนี่ย DXY วันนี้ถ้าลงมาตรงนี้ครับมีโอกาสที่มันจะ เด้งขึ้นนะครับเด้งขึ้น ส่วนบริเวณนี้นะครับ เนี่ยที่มันขึ้นมาชนเนี่ยนะครับ มันติดบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เป็น fib zone เหมือนกัน หรือว่าเป็น pullback นะครับ เป็น pullback นี่ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น fib zone บวก Fibo 50 จริง ๆ แล้วเนี่ย DXY เนี่ยมีโอกาสที่จะ ทิ้งตัวลงมาที่โซนนี้นะครับพูดตรงๆเลยมีโอกาสที่จะทิ้งตัวมาที่โซนนี้ แล้วก็มาดูแรงครับว่าแบบมีแรงซื้อกลับไหม ถ้าไม่มีก็ลงต่อแบบนี้นะครับ DXY วันนี้นะ น่าจะมา ทรงนี้นะครับ น่าจะมาทรงนี้ ตรงนี้มองเป็น harmonic ได้ไหมลองดูนิดนึงครับ ตรงนี้มองเป็น harmonic ได้ครับ ก็คือขึ้นมา จบในรูปแบบของตัว chart pattern นะครับ บริเวณนี้ ขึ้นมาจบ chart pattern แล้วเนี่ยนะครับ เป้าในการลงเนาะจะมีทั้งหมดเนี่ย2เป้านะครับ เป้าแรกอยู่ที่ระดับ 50% นะครับ เป้าที่ 2 อยู่ที่ระดับ 88.6 นะครับ เนี่ย เพราะงั้นวันนี้คิดว่า DXY น่าจะลงนะครับ วันนี้ DXY จะลง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้า DXY ลงปุ๊บทองคำเป็นไงครับ ทองคำมีโอกาสที่จะ ดีดตัวขึ้น ถูกไหมครับแล้วก็มาลุ้นกันว่ามันจะเอายังไง โอเคเนาะที่เราไปดูทองคำครับ ทองคำนะครับ อย่างที่บอกคิดอะไรไม่ออกครับ ตี Channel Line เนาะแต่อย่าลืมมันมี error เนาะก็ค่อยๆตีครับ แล้วก็ดู พวกโซนพวกอะไรประกอบนะครับ จืบ ประมาณนี้ ตรงไหนอีกนะครับ มีมุมไหนบ้างที่มัน สามารถที่จะตีได้ลองดูไปเรื่อย ครับ มีไหม มีอีกไหม มุมนี้ได้ป่ะ มุมนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันหลุดมาแล้ว มุมนี้ได้ป่ะ เนี่ยผมตีอย่างนี้ได้ป่ะ เข้าท่า บริเวณนี้นะครับ เป็น fib zone นะ เดี๋ยวด่วนจับ Fibo retracement ก่อน ชืบขึ้นมานะครับก็ชน Fibo 38.2 เนาะ ตรงนี้เป็น fib zone นะครับ ชน Fibo 38.2 แล้ว นะครับ แล้วก็บริเวณนี้เป็น fib zone มี divergence ด้วยไหมครับ ดูใน time frame 4 ชั่วโมงเห็นไหมครับ เริ่มมีไดแล้วทีนี้มาดูครับ มี harmonic pattern ไหม ตัวนี้พัก 70.7 ตัวนี้พัก 70.7 ถ้าเราเอา x ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ส่งผลให้ b เนี่ย เราพัก 70.7 ให้มองเป็น 61.8 b พัก 61.8 เนี่ย จบ 78 88 แล้วก็จบไม่ได้ จบอีกทีที่ตรงนี้เลยครับ 161.8 นะครับถ้าเราเอา x ที่ตำแหน่งนี้นะครับ แสดงว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสลงต่อนะครับถ้าเรายึดตาม pattern นี้เนาะมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ น่าจะมา test ที่ retracement แนว 50% นะครับ แนวนี้ก็ เดี๋ยวดูก่อน มันก็เป็น flip zone ได้อยู่นะ ก็โอเคอยู่ครับ เนี่ย โอเคเพราะเนี่ยวันนี้ทองคำ ถามว่ายังขึ้นได้ไหมจนวันนี้น่าจะขึ้นไม่ได้ น่าจะลงมา test ที่ 50 มากกว่าแนวโน้มนะ เพราะว่าเทรนด์เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ เราดูแท่งที่มันลงนะครับ เนี่ยทิ้งตัวลงเนี่ยเด้งขึ้นแค่แรงซื้อแค่ไม่กี่แท่งเองเนี่ยแท่งเดียวทิ้งลงเห็นไหมครับแรงซื้อแท่งเดียวทิ้งลงแรงซื้อ2แท่งแล้วก็ทิ้งลงประมาณ 2-3 แท่งนี่ครับ เพราะเนี่ยวันนี้ ทองคำคิดว่า ถ้ามี2แนวที่จะขึ้นได้คือตรงนี้คือขึ้นเนี่ยขึ้นตรงนี้เลยคือฟอร์มในการคือเหมือนว่าฟอร์มเสียทรงใน time frame ได้แล้วขึ้นถ้าขึ้นไม่ไหวนะครับมีแนวสุดท้ายคือตรงนี้เลย นะครับที่ราคาประมาณสัก 1910 นะครับด้วยเงื่อนไข D point crab pattern นะครับจบ 161.8 นะครับ โอเคอ่ะมุมมองอื่นมีไหมดู มุมมองอื่นโอเคแล้วผมเอา x ตำแหน่งนี้นะครับจับ Fibo ขึ้นมานะครับจืดจืดพัก 38.2 นะครับ พัก 38 ดีจบเท่าไหร่ครับ 88.6 นั่นเองถ้าเรา x ตำแหน่งนี้ มีโอกาสจบที่ 88.6 ก็ใกล้เคียงกันเลยครับ กับ pattern ตัวนี้ใกล้เคียงกันเลยกับนี้จบที่ประมาณเดียวกัน เนี่ยประมาณนี้ นี่ เพราะงั้นวันนี้คิดว่าทองคำน่าจะลงต่อ นะครับวันนี้ทองคำน่าจะลงต่อว่าแนวนี้เอาทิ้งเลยครับ อ่าฮะ เนี่ยน่าจะลงต่อมาที่แนวประมาณสัก 1910เนี่ยประมาณนี้ ก็มีโซนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็นแท่ง เขาเรียกว่าแท่ง demand ที่มี imbalance อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้เป็น imbalance เนี่ย น่าจะลงมา test ที่ บริเวณนี้ นะครับ โอเคเนาะ น่าจะลงต่ออ่ะเดี๋ยวทำให้สวยๆทำให้สวยๆแนวที่น่าสนใจในการ buy เนาะเอาราคาไปเลยแล้วกันก็จะมีตรงนี้1 2นะครับ1924 1912ประมาณนี้นะครับเป็นแนวที่ น่าสนใจที่เราจะงัด buy ขึ้นไป นะครับอันนี้คือในระดับ time frame 4 ชั่วโมงนะ ทีนี้ เราไปดูใน time frame ย่อยบ้าง อ่ะไปดูใน time frame ย่อยบ้าง ไปดูใน H1 ครับ โอ้โห คือแทบจะไม่มีที่ให้เล่นเลยอ่ะ อันนี้ก็หลุดละ ไม่มีที่เล่นเลยอ่ะ ไม่มีเลยครับ เอาตรงๆนะ ใน time frame ย่อยเนี่ยไม่มีจังหวะในการเล่นเลยครับแต่คือหมายว่าถ้าอยากเล่นจริงๆเนาะก็ต้องรอเนี่ยครับขึ้นมา ประมาณนี้เลยครับ เนี่ยบริเวณนี้น่าสนใจนะครับ ในการที่เราจะ sell เนาะแต่ว่าคือวันนี้เปิดเช้ามาเนี่ยเขา จ่อล่างอย่างเดียวเลยมันก็เล่นยากครับเดี๋ยวรอเขาเด้งขึ้นมาก่อนเนาะใน time frame ย่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ไปดูตัวอื่นกันบ้างเนาะนิดหน่อยEURUSD ครับ ดูซิว่าวันนี้มีทิศทางเป็น อย่างไรเนาะคิดอะไรไม่ออกครับตี channel line ครับ ตี channel line นะครับ ตรงไหนอีกตรงนี้ตีได้ไหม ตีได้ครับอย่างเงี้ยตีได้เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่2แผนแผนแรกก็คือ sell ตรงนี้ นะครับถ้าหลุดก็คือขึ้นมานี่เลยครับ แล้วเราก็มาหาโซนด้านบนนะครับก็อาจจะเป็น บริเวณนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้ก็มี โซนรออยู่ โอเคเนาะ ทีนี้เรามาดูใน30นาที นะครับดูตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็มีโซนนะเนี่ยตรงนี้เรามองเป็น QM ได้ เห็นปะเรามองเป็น QM ได้ครับเราก็อาจจะพิจารณาในการเล่น โซนนี้ก่อน นะครับอะไรประมาณนี้เนี่ยเล่นแนวนี้ก่อนคือถ้ามันหลุดก็ค่อยไปเล่นข้างบนไงเราต้องมีแผนสำรองนะครับโอเควันตรงนี้ผมจะเล่น ตรงนี้พัก50เนาะเล่นตรงนี้ก่อนนะครับจบ 88.6 ด้วยเงื่อนไขของตัว bat pattern นะครับ ใกล้เคียงกับ Fibo 61.8 PRC บริเวณนี้ นะถ้าจะวางออเดอร์ก็วางประมาณนี้ stop loss เห็นไหม จบละเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราเล่นเนาะสมมติเรา sell ได้ปุ๊บเราก็วัดเป้าเลยครับ TP ก็จะมีทั้งหมดเนี่ย3เป้านะครับไม่แน่เราอาจจะเก็บได้แค่38ก็ได้ครับ พอถึง38ปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นต่อได้ไหม ก็ได้นะครับก็ถือว่าจบ cycle นะคือจบ pattern ภาพนี้ไปแล้วคือเราไม่ได้แพ้นะเว้ยคือมันอยู่ที่ท่านอ่ะท่านได้เก็บพอมาถึงเป้าแรกปุ๊บเนี่ยท่านเก็บไหมหรือว่าท่าน bias เป้า2หรือ3คือ bias ลึกเกินไปอย่างเงี้ยครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามันแตะ38แล้วเนี่ย นะครับ มันถือว่าเป็น TP 1เนาะมันสามารถที่จะจบได้เลยคือมันสามารถ จบการเทรด cycle นี้เลยก็ได้หรือจะดำเนินต่อไปจนถึง TP 3ก็ได้ครับอันนี้คือเราไม่รู้แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้ามันแตะ TP 1แล้วเนี่ยก็ถือว่ามีก็เรียกว่า ก็ถือว่า ถ้ามันแตะ TP 1แล้วปุ๊บถ้ามันไปรูปแบบอื่นเนี่ย ถือว่า pattern เนี้ยเราไม่ได้แพ้นะคือมันจบ cycle ไปแล้วคือการเล่นจบไปแล้วอะไรประมาณนี้ นะครับ ถัดมา GBP USD ครับ ดูตัวนี้ดีกว่าที่จะทำ อันนี้คือแผนที่เราส่งในห้องนะครับ ดู GU ครับ GU เนี่ยอ่ะก็ประมาณนี้ครับ แนวที่น่าสนใจก็ บริเวณนี้เลยนะครับ 1.21828 ผมคิดว่าไม่น่าจะลงมาอีกสักโลหนึ่ง นะครับ ก่อนที่มีการกลับตัวจริงเนาะน่าจะเด้งขึ้นไป น่าจะไม่ผ่านโซนเนี้ย น่าจะติดแนวเนี้ย โอเคเนาะUCAD ยังไม่มีแผนครับ ส่วน UFUNG ก็ 2 แนวนี้เลย เขาเรียกว่าแนวนี้เลยนะครับ น่าสนใจในการที่เราจะ sell ลงมา เนาะ 0.90598 0.90694 ครับUJ ไม่มีครับ ส่วน Silver ไม่มี ทองคำก็ประมาณนี้ อันนี้คือแผนที่ผม อันนี้ผมเทรดเองนะ ผมย้ำไปก่อน ถ้ามันแพ้ก็ค่อยเล่นแผนที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ครับ อ่ะ ทีนี้ครับ ขายของนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นคอร์สเรียนนะครับ ตอนนี้คอร์สอยู่ที่มูลค่า 10,000 บาทนะครับ คอร์สมูลค่า 10,000 บาทนะ จะมีทั้งจะคือท่านจะได้ทั้งหมดเนี่ย3คอร์สเรียนนะครับ คอร์สแรกเนี่ย จะเป็นRTM นะครับ ก็เนื้อหาก็ประมาณนี้เลยครับ RTM เนาะ เรียนในกลุ่มปิด Facebook นะครับ คือตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะเนี่ยสมาชิกยังมาไม่ครบนะ บางท่านก็ ยังไม่ได้กดเข้านะครับ ก็กดเข้ามาให้เรียบร้อยก่อนที่เว็บไซต์มันจะเข้าไม่ได้นะครับ อันแรกก็คือเป็น RTM นะครับ อันที่2เนี่ยจะเป็นSmart Money Concept นะครับ อันนี้คือผมสรุปให้แล้วอ่ะ คือพร้อมเล่นเลย ไม่ต้องไปเรียนอะไรเยอะเหนื่อย นะครับ แล้วก็คอร์สที่ 3 คอร์สสุดท้ายครับ เป็น Harmonic Pattern นะครับ เราจะเรียนผ่านลิงก์นะครับในกลุ่ม Discord นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่คือหัวข้อที่เราสอน เนาะไว้มูลค่า 10,000 บาท ท่านจะได้ทั้งหมด 3 คอร์สนะครับ อยู่ในกลุ่ม นะครับ อยู่ในห้อง Discord ของเรา แล้วก็มีบทวิเคราะห์ประจำวันให้อยู่แล้ว นะครับใครสนใจก็ สอบถามเข้าได้ แล้วก็สุดท้ายครับ ต่อ IB นะครับตรงนี้ครับ ต่อ IB นะครับ คือแต่ก่อนอันนี้มันเป็นเรื่องของการ Subscribe ผ่านเว็บไซต์นะครับ เพื่อเข้าห้องตัวนี้ใช่ไหม ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่แล้วกันก็คือต่อ IB แจ้งเลขก็เข้ามา เป็นสมาชิกรับบทวิเคราะห์ไปเลย ฟรีๆนะครับ คือไม่ต้องเสียตังค์อะไรละ แค่ต่อ IB แค่นั้นเองนะครับ คิดว่าคง ไม่เหนือบ่ากว่าแรงทุกท่านนะ คือแค่ต่อ IB เท่านั้นแหละ แล้วท่านก็จะเข้ามาอยู่ในห้อง Discord ของเรา แล้วก็รับบทวิเคราะห์ประจำวันแบบนี้นะครับ ในทุกๆวันนะครับ ผมจะส่งให้ทุกท่านทุกๆวัน เนาะมันเป็นบทวิเคราะห์นะ แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยทุกท่านจะเข้ายังไงจะออกยังไงเนี่ยให้ใช้ความรู้ทั้งหมดที่ท่านมีแล้วก็ทั้งหมดที่ผมสอนในช่องนะครับสอนฟรีนะทั้งหมดที่ผมสอนในช่องเนี่ยเอามาใช้นะครับ โอเคเนาะอย่างเช่น AJ อย่างเงี้ยครับ ตัวอย่าง เห็นไหมครับ ก็ได้เยอะแล้วนะ ก็อยู่ที่ท่านอาจจะเก็บไหมหรือจะถือลงไป ก็ว่ากันไปเนาะ โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ ในครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ